วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ วันก่อนนะครับผมวัด แรงดันปั๊มติ๊กมันได้แค่หนึ่งบาร์กว่าๆเอง ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กครับไม่ได้เปลี่ยนปั๊มปั๊มทั้งตัวนะครับ เปลี่ยนแค่มอเตอร์อย่างเดียวครับ ขั้นแรกเลยจะเอา แหวนรัดปลอกออกก่อน แหวนรัดปลอกมันมันมันจะเอาออกง่ายๆครับมันมีเงี่ยงอยู่ แหวนรัดปลอกแล้วก็ทางครับทางเอาปลอกออก ปลอกที่รัดให้มอเตอร์ไว้ครับ เนี่ยครับแบบนี้ครับ พอมันมีเงี่ยงรัดอยู่นะครับเนี่ยครับตำแหน่งที่มันรัดไว้ เป็นเป็นเงี่ยงประสานกันไว้อยู่ พอเรา เอาปลอก ทางปอกแล้วอ่ะมันก็จะ ออก ได้เลยครับแต่ว่าจะออกยากหน่อย เนี่ยครับออกแบบนี้ครับเพราะว่ามันติดไอโอลิงปั๊มติ๊กครับ มันจะหนืดๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาออกได้เลยครับมันจะติดสายไฟหน่อยนึงอะ สายไฟที่มันเกี่ยวคล้องไว้มันจะตึงอะ เนี่ยครับเนี่ยมันเอาออกไม่ได้มันติดสายไฟ เดี๋ยวเราขยับสายไฟหน่อย ขยับออกเข้าไปนิดนึง มันก็จะเอาสายไฟออกได้ สายไฟมันตึงอยู่ต้องเอาขยับออกเข้านิดนึง เออเนี่ยครับเป็นไปได้แล้วเนี่ย เนี่ยมันก็จะออกแล้ว ติดสายไฟนิดเดียวครับ นะครับ มันจะจะออกแล้ว แบบนี้เลยครับ เนี่ยมอเตอร์เนี่ยครับในตัวมอเตอร์มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้เอาแบบประหยัดงบครับไม่ได้เปลี่ยนทั้งตัว เนี่ยครับของใหม่ ที่เราสั่งซื้อมาเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยถอดไอ้ยางอุด ด้านหัวด้านท้าย ของมอเตอร์ปั๊มติ๊กออก แล้ว ก็แกะ กองด้วย ในมอเตอร์ปั๊มติ๊กมันจะมี ลูกยาง ลูกยางกันรั่วอยู่ครับเนี่ยครับเอาออกมา เอามาใส่กับมอเตอร์ตัวใหม่แต่มันจะมีแหวนรองพลาสติกอีกตัวหนึ่ง ก่อนใส่ต้องใส่แหวนรองก่อนนะครับ ใส่แหวนรองแล้วก็ใส่ โอลิงนะครับกันรั่ว แบบนี้เลยครับ ทีนี้สายไฟอ่ะ มันมีขั้ว บวกขั้วลบนะครับสีดำสีแดง อย่าให้สลับสายนะครับ อย่างครับมันมีสองสองสองขั้วดูให้ดีนะครับ ถ้าสลับสายแล้วมอเตอร์หมุนกลับทางนะครับ มันจะมันจะไม่ไม่ดันนะครับมันจะดูด ดูดน้ำมันกลับจะคนละกลับทางกันนะครับ เนี่ยครับเวลาเอาออกก็เอาออกมาแล้วก็ต้องจำขั้วให้ดีแล้วก็ใส่คืน ตำแหน่งเดิมนะครับให้ถูกขั้วด้วย ถ้าเวลาใส่แล้วอ่ะ เรารู้สึกว่ามันหลวมอ่ะ เราก็เอาออกมาเอาครีมบีบนิดนึง ขั้วต่อสายนิดนึงครับ เอาไว้ขั้วต่อสายมันแน่นหน่อย เพราะเดี๋ยวเวลาเราวิ่งวิ่งไปแล้วเราใส่วิ่งวิ่งไปแล้วมันจะหลุดได้ หรือมันอาจจะติดมั่งไม่ติดมั่ง ติดติดดับดับเงี้ยครับเนี่ยครับบีบนิดนึง บีบปลายขั้วนิดนึง อ่านี่ครับแล้วเราก็ประกอบคืน จะจะทาจาระบีโอลิงนิดนึงมันจะใส่ง่าย โอบีไอ้จาระบีทาด้านล่างด้วย เนี่ยครับ ด้านล่างที่ใส่กอง แล้วก็ใส่ปลอกครอบเข้าไป ใส่ปลอกครอบใส่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่กอง พอใส่กองเสร็จแล้วก็ค่อยๆขยับปลอกมันจะมันจะมันจะหนืดๆหน่อย เพราะมันมีโอลิงตึงๆหน่อยกันรั่ว อย่าปอกรองขึ้นไปแล้วก็ขยับแหวนขึ้นไป มันก็จะเข้าที่มันแล้ว ใส่ไม่ยากครับ แต่ว่ามันจะ ตึงๆหน่อย อ่ะมาใส่เสร็จแล้วเดี๋ยว เราไปลองทดสอบกันดูดีกว่า ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า แรงดันมันจะเพิ่มขึ้นไหม ถ้า ก่อนจะใส่อย่าลืมโอลิงด้วยนะครับตัวนี้ครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ถ้าเป็นโอลิงเก่ามันบวมแล้วจะใส่ยาก ใส่เปลี่ยนโอลิงแล้วก็จะใส่ง่ายครับ ทาจาระบีนิดนึง ต้องใช้แรงกด เยอะหน่อยครับ ค่อยๆกดลงไป แล้วก็ต่อสายไฟคืนครับ ต่อ เครื่องมือวัด เดี๋ยวเราลองวัดดูกันซิว่าได้เท่าไหร่ โอเคเลย ได้ขึ้นมาสามแล้ว อย่างเงี้ยใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันดูหน่อยดีกว่า ว่าประมาณไหน ได้ไหม ถ้าเดินเบามันจะไม่ถึง สามดี ครับ ถือใช้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าเรา เร่งเครื่องหน่อย มันก็จะเกิน สาม นิดนึง ครับ อยู่ในเกณฑ์ สาม บาร์นะครับ โอเค ก็ใช้ได้ครับ ขนาดนี้ ส่งงานได้ครับ โอเค หวานเจี๊ยบ